เดี๋ยวรอกันเลยลูก
ไม่ทันแล้ว วันนี้มาสองคนฟลุกนะคะ
ใช่ครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ความรักคนเราสมัยนี้เขาแลกันที่ตรงไหน
ไลอยู่นี่ ทางนู้นคือลิลลี่
ที่หน้าตาหรือความจริงใจใครรู้มั่ง
หวานมากเพลง
และจะเอาอะไรมา confirm ระหว่างทางที่เดินไปนั้น จะเอาอะไรเป็นตัวยืนยันว่ายืนยาว หากความรัก
เกิดจากเงินทอง
สิ่งของนอกกายเหล่านั้น
นานวันก็ยอม
สลายได้เหมือนกัน
แล้วใส่สมัยนี้
โกรธกันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ แต่ต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ
รัก รักกันด้วยความดีจะกี่เดือนกี่ปีมันยังคงอยู่
ไม่ได้ติงตังนะคุณ
ไม่จำเป็นต้องสวยหรูแค่รักกันให้นานเท่านั้นพอ
ว่ะว่ะว่ะ เอาต่อสิ
เอาอีก
เอาเลย
กันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ ก็ต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ รักกันด้วยความดีจะกี่เดือนกี่ปีมันยังคงอยู่ ไม่จำเป็นต้องสวยรู้แค่รักกันให้นานเท่านั้นพอ แล้วใส่สมัยนี้โกรธกันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ ก็ต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ
กูละท้อใจ แท้ เย้ สวัสดี15,000ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
เอาตรงๆเหมือนฉันมาเป็นก้างขวางคอของแกสองคนเพลงอะไรหวานสักขนาดนั้น
บ ท้อใจทานครับ
ท้อใจแทนคุณฟุ๊ก
โทษใจถึง
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเจนนี่ฟลุ๊คลี่ด้ว
เอ้
ย
ย
เดี๋ยวผมโชว์ก่อน
โชว์อะไรคะ
แชร์ครับเกมไม่รับมุกเลย
อะไรแชร์ไม่ใช่โชว์คุณฟุ๊กเอางี้ไหมในฐานะที่วันนี้เนี่ยพวกเราอารมณ์ดีแล้วก็พวกเราเพิ่งได้โบนัสจากพี่เนมาใช่ไหมวันนี้
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โห
พี่เน่
สาเหตุที่ได้โบนัสครับ
เกมไง เกมก็เลยคิดมา50,000
<laughs>
เกมคืออะไรคะ
น้องตกกุ้งครับน้องตกกุ้ง
ใครกดแชร์ใครกดแชร์ แจก5,000 บาท
ครับ
โอ้โห
ผมแล้วคนหนึ่ง
น้องเจแล้ว
ไม่ใช่ เด้อไม่ใช่ฟุกด้วย
เออ
คือใครก็แชร์รับไปเลย 1,000 บาท5คน
โอ้ย
ดีไหม วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหม
เชตามเช เพราะ
เพราะวันนี้มีพี่คนดังมาหาที่บ้าน
ใครครับเจ๊
พี่แอนนาไงพี่แอนนาทีวีพู
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้ามาก
คือแบบ
ตื่นเต้นปะ
ผมรอเจอมานานแล้ว
อีแกเป็น FC พี่เขาหรือเปล่าพี่เขาร้องเพลงอะไร
ใช่เขา
เขาไม่ได้เป็นนักร้อง
ผมก็งงอยู่ที่เขาร้องเพลงได้เหรอ
เขาไม่ได้ร้องเพลงพี่เขาเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พวกเรา3คนก็เลยแต่งธีมสีแดงนะคะต้อนรับพี่แอนนาต้อนรับความรับ่ทรัพย์ในวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่แอนนามาหาที่บ้านและปกติคือเราไปกรุงเทพเราไปเจอพี่เขาเราก็ตื่น
ใช ครับผม
เราไม่เคยเจอ
เต้นแล้วพี่เคยเจอหนูเคยเจอไหม แล้ววันนี้คือพี่เขามาที่บ้านรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
พี่แอนนา ที่ชอบพูดแบบลือวะ
อันนั้น
ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่แอนนาทีวีพูแล้วเหรอ
อันนะพี่แอนนาอาลา
แอนนาเลยนะ
ถั่วต้ม
ถั่วต้ม
ถั่วท่องแล้ว
น้ำส้วมน้ำส้วม
นะคะเมื่อกี้ก็เปิดไปด้วยเพลงท้อใจแทนอ่ะไหนดูซิคนไหนขึ้นกดแชร์แล้วบ้างพร้อมโอนให้เลย 1,000 บาทขอ3แชร์เดี๋ยวไปส่องเฟซปุ๊บ
ตามเช
จัดไปเลย
มามี่
1,000 บาท
ระเบิดไปถึงบ้านแน่นอน
อ่ะทำไมอ่ะ
ตุ้ม
อะไรเหรอฟุกอะไรเหรอฟุกเล่นมุกไม่ห่าเลยนะช่วงนี้
อา
คนไหนขึ้นผู้แชร์แล้วก็3แชร์ 1,000 บาท5คน
เอาไปเลยราบ1,000
เอาไปเลย 1,000 บาทคือเอาไปดินเนอร์คืนนี้ได้เลย
1,000 บาท
ตามเชแต่ว่าลงตามเชนะ
3แชร์
ภาษากลางก็คือ 1,000 นะครับ
อ่ะฮะ 1,000 บาท3แชร์สำหรับคนที่กดแชร์รับไปเลย 1,000 บาทคุณฟุกคุณกดแชร์แล้วยัง
กดแล้วครับ
พี่ก็กดแล้วลิลลี่กดแล้วยัง
กดแล้ว
กดรักผมยังครับ
อะไรนะคะกดรักเหรอไม่มีมีแต่กดถีบเอาไหม
โอ้ยใจเย็นนะเจ๊ผม
แล้ววันนี้นะคะนอกจากพี่แอนนามานี่เราก็มีสปอนเซอร์ใจดีแล้วก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำทุกคนด้วยแต่ยังไม่พูดเพราะว่าตอนนี้ขอให้ทุกคนไปกดแชร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนะคะเราจะโอนให้5คนนะคะคนละ 1,000 บาทเอาไปทานมื้อเย็นมื้อดินเนอร์กับครอบครัวได้เลย
ใช่ถ้าคนดู100,000
ครับ
คนเราจะพูดครับ
ไม่ถึงไงบ้า
แสนคน ฟุกคุณเป็นใครคนถึงต้องมาดูแสนคน แชร์ยาวๆใครแชร์แล้วเม้นชื่อเล่นมาเลยจ้าทีมงานชุดแดงวันนี้งานแต่งต้องมาแล้วงานแต่งลูกดุยไงทีมสีแดงใช่ไหม
ใช่
ใช่เราเป็นคนชอบสีแดงชอบใช้อุปกรณ์ครีมอะไรต่างๆเราก็ใช้สีแดงใช่ไหมลี่พูดซะขนาดนี้แล้ว
โอ้โห ต้องอะไร
ลิลลี่ต้องอะไร
เราตั้งชื่อให้ลูกพี่ดุยยังครับ
ต้องอะไร ชื่ออะไรดีน้องจุกนุย
ผม น้องวงวอก
ใครอ่ะ
ลูกดุย
วงวอก
ยังไม่ไหมอ่ะ
เราต้องตั้งชื่อไว้ก่อนไง
ไม่รู้อ่ะ
โป๊ะแล้วหนึ่ง
ว่าอะไร ก็ใช่เขาก็คือเขายังไม่มีไงแต่ถ้าเขามีอ่ะ
ทุกคนอย่าไปฟังคุณฟุกนะคะเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองนะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่านะคะเอออีฟุกมึงก็ไปแหม
อ๋อ
ตบสักทีดีไหม โอเคทุกคน
อีกมาชิ
วันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะคะบอกเลยว่าสปอนเซอร์ของเราวันนี้ชื่อคือแบบน่า
ไทยมากอ่ะชื่อแบบไทยจ๋าเลย
ชื่อสวยชื่อหรูมากอันดับแรกเลยคือนี่เลยค่ะหยิบขึ้นมาก่อนเลยครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์
โอ้โห Honeymoon Rose Cream
โอ้โหอะไรนะคะ
Honeymoon Rose Cream
Honeymoon Rice Cream
Yes
Yes คือตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีครีมทาหน้านะคะใครเล่ไล่ซอสนี่คือเรามีให้จบในไล่เดียวก็คืออยากจะแนะนำมากเพราะว่าที่เอามาแนะนำในวันนี้คือครีมแบรนด์นี้ดังมากใน
Honeymoon Rose
TikTok แล้วตอนนี้คือคนก็เล่น TikTok กันเยอะมากทุก
ใช่
ใน
คน
ครับ
TikTok คือขายดีมาก
ขายดีมากแล้วคือเด็กๆใช้ได้วัยรุ่นใช้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมราคามันจับต้องได
จับต้องได้หลักร้อยเอง
้ หลักร้อยแต่คุณภาพไม่หลักร้อยนะคะทุกคนวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นขอย้ำคำเดิมว่าใครรักฟลุ๊คลี่ใครรักเจนนี่ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเลยนะคะสำหรับนี่เลยครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์ลิลลี่เปิดให้ดูสิ
ชื่อของเขาคือมัทนา
มัทนาหลักร้อยแต่ฟุกรักเธอนะครับ
มัทนา ไม่เขียวเลยอะเอาจริงๆ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอครับ
ครีมมัทนามันมีประวัติด้วยนะแต่เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของแบรนด์มาเล่าให้ฟังตอนนี้เรายังไม่พูดหอมไหม
หอมมาก หอมรั่ว
เอาเนื้อไปให้ดูใกล้ๆกล้องลิลลี่เอาเนื้อไปให้ดูใกล้ๆกล้อง
นี่ครับเนื้อครับ
ยันออกแตก
เอาเนื้อไปให้ดูใกล้ๆกล้อง
ทุกคนดู
มาค่ะ ตอนนี้กดแชร์กันแล้วยังขอคนละ3แชร์นะเดี๋ยวจะสุ่ม 1,000 บาทนะคะวันนี้5 รางวัล
ถอยมาเลยน้องถอยมาเลย ถอยมาอีกถอยมาอีก
ใช้ดีมากเฮ้ยมีคนรู้จักมีคนใช้มีคนเคยใช้สวัสดีน้องฉัดค่ะสวัสดีน้องเติ้งน้องออฟนะคะแชร์แล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเลยนี่ดูครีมใกล้ๆ
น้องฉัด
ลิลลี่ราคาแค่390 บาท
ภาษากลางก็คือน้องเตะ
กุหลาบอาบแสงจันทร์แล้วนอกจากราคา390คืออะไรรู้ไหมคะ
นี่ทุกคนดูเนื้อ
คืออะไรครับ
ส่งฟรี
ครีมดิ
โอ้ส่งฟรีด้วย
ใช่ก็คือประหยัดค่าส่งไปเลยทันที50 บาทยังไม่พอคุณฟุก
โอ้เวอร์มาก
เราแถมกันแดดสุริยันจันทรา ก็คือว่าหลังจากอาบน้ำเราทาครีมตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
เสร็จปุ๊บเราก็มาทาครีมกันแดดสุริยันจันทราซึ่งวันนี้นี่เดี๋ยวพี่จะให้ฟุกกับลิลลี่เนี่ย test ให้ดูคุณฟุกคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องใช้
นี่ทาตัวหรือทาหน้าเนี่ย
สุริยัน นี่ทาหน้าค่ะลูกกระปุกแค่นี้ทาตัวได้ไงอะ
สุริยา
ไม่น้องแช่นี้
สุริยันของเอาสุริยันอยู่นี่ สุริยันส่วนลิลลี่จันทราเดี๋ยวจะให้น้องฟุกนะคะทาครีมคู่กันนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยไหนๆเจ้าของแบรนด์อุตส่าห์ส่งสินค้ามาให้เราใช้ถึงบ้านพี่ก็จะพิเศษให้กับทุกคนก็คือให้ฟุกทาให้ลี่แล้วให้ลี่ทาให้
หอมมาก
โอ
ฟุก้นะคะ เอาค่ะเอาไป test ให้ดู
ทาให้ฟุกก่อน ทาให้ฟุกก่อน
คือตัวสุริยันจันทรานี่เราแถมฟรีนะสำหรับคนที่ซื้อครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์นั่นก็คือได้ทั้งครีมไปแล้วก็ได้กันแดดไปด้วยอ่ะทาค่ะทาโชว์ให้ดูค่ะว่าคุณภาพมันเป็นยังไงตัวสุริยันของคุณฟุกอ่ะมันจะ เป็น tone up เป็น tone up คุณรู้จักไหม tone up แปลว่าอะไร
Tone up
แปลว่าอะไร
คือ tone up ครับ
โอเคอ่ะคุณทาเลย
ครับ
มาค่ะ
เรามาทูกันดีกว่า
ทาค่ะมาของลิลลี่เป็นจันทรานะลูกของลิลลี่ก็จะช่วยปรับผิวให้สว่างขึ้นแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขน
ซองน่ารักมากทุกคน
วิธีการทานนะครับ เราก็ต้อง
แกะ
แกะครับ
เดี๋ยวเอาซองไปที่หน้ากล้องก่อน
นี่ครับ วิธีการทาครีมที่ถูกต้องครับ
นี่ยังเห็นชั้นกันอยู่ไหมหรือว่าเป็นอากาศไปแล้ว
<laughs> เอาไม่ใช่
เอาไปอยู่หน้ากล้องดิ
นี่ครับผม
อ่ะลิลลี่
นี่คือตัวที่พี่ฟุกจะท้ายทุกคนดู
ใช่แล้วแกะ
เราต้องรีแสงครับเพราะว่ามัน
เลย ไม่เป็นไรลูกดูไกลๆก็ได้
โอเคครับ นี่ครับให้เห็นชัดๆได้
โอเค ได้ไหม ได้
ได้เอา
ครับ
โอเค
เพิ่มเหมือน
โอ
มา
เดิม
เค
ไปค่ะ
วิธีการถูครับ
ไม่เกค่ะ
ถ้ายังไม่เลิกพูดผิดเนี่ยจะให้เลิกจีบลิลลี่เลยนะ
วิธีการทาครับทุกคนครับ
อ่า
ดูนะครับ วิธีการทาก็ง่ายๆนะครับ น้องลิลลี่กำลังจะสาธิตให้ดูนะครับ
อ่าฮะ ครับผมดีค่ะดีอ่ะ
สวัสดี 10,200 คนดูด้วยนะครับ
พูดจัดเร็ว
12,000 คุณชัดเลยอะไรลี่ขอได้เขาไม่ให้จี๊ดไง ไหนดูสิ คุณพวกคุณแกะของคุณหรือยัง
นี่ครับ
และของคุณลิลลี่ล่ะ
นี่ครับ
ทุกคนคะก็คือคุ้มมากเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนซื้อครีมตัวนี้ไปทุกคนก็จะได้กันแดดตัวนี้นะคะ ไปใช้ฟรีๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไม่พออีกนะคะ แบรนด์นี้ไม่ได้มีแค่นี้ ตัวที่เจนนี่บอกว่าขายดีมากและดังมากใน TikTok เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
นิดเดียวพอใช่ไหม นิดเดียวพอใช่ไหม
นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะก็คือซองหนึ่งใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงไหมอาทิตย์หนึ่งได้แหละ
มันแล้วแต่คนใช้อ่ะ
มา
หันหน้ามา
อาค่ะ ตอนนี้ลิลลี่ทาตัวไหนคะ
ตาตัวนั้นอ่ะ
ทาให้คุณฟุกต้องสุริยันใช่ไหม
Yes
ใช่ครับ
ทาไปค่ะ
ท่านใหม่ดีที่
ตอนนี้จะเป็น tone up นะคะทุกคน แล้วก็มีกันแดดนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ ก็คือใครทาไปก็ออกแดดได้เลยนะคะ เหมือนคุณฟุกเดี๋ยวฟุกไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีแสงจากบนเวที ฟุกก็ใช้เป็นกันแสงกันแดดหน้าฟุกก็จะไม่คล้ำ แล้วก็ยังมีช่วยบำรุงช่วยเบลอรูขุมขนอีกด้วย อ่ะรีบทากันนะคะ รีบทากันค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับ คือแบบ เนื้อหอมมาแต่ไกลเลย
นี่เวลาพี่แอนนามานะสองคนระวังนะ พี่แอนนาเป็นคนที่ถามคำถามได้แบบตอบยากมาก
ท่านหน้าใหม่ดีที่
คุณเตรียมคำตอบให้พี่แอนนาเรื่องของคุณด้วยฉันไม่ช่วยนะ เดี๋ยวเป็นข่าวขึ้นมาฉันไม่ช่วยนะ
ได้ครับผม คำตอบที่ดีที่สุดเลยครับ วันนี้
ค่ะ อุ้ยตอนนี้คนแชร์ 6,000 กว่าแล้ว เย้
โอ้
และตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะ ในระหว่างที่สองคนทาครีมนะคะ พี่แอนนามาแอบมองอยู่ข้างๆ คือพี่แอนนาเนี่ยไม่ได้เป็น FC เจนนี่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
เอ้า
เป็น FC ฟลุ๊คลี่แล้วค่ะตอนนี้
พี่เอนาเดินไปแล้ว
อันนั้นไม่ใช่พี่แอนนา
นั่นใครครับ
นู่นข้างหลังแกนู่น
อยู่นี่แล้วค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทาครีมกันอยู่
มา
มานี่
พอดี พี่แอนนา
มาพี่จี้เร็ว
ขอเบาๆนะ หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
วันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า หลาย ๆ คนคงอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ อุ๊ยพูดได้ไหมพี่จี้
พูดแอนนาพี่อยากรู้มากๆแอนนา
ต้องพูดแล้วนะ
ใช่
คืออยากรู้มาก
ว่า
อันดับแรก
ค่ะ
เขาบอกว่าเจนนี่เร็ว ๆ นี้จะมีข่าวดีจริงไหม
อุ๊ย
อันนี้เจนนี่ก่อนนะ เร็ว ๆ นี้เจนนี่จะมีข่าวดีจริงไหม
หนูไม่รู้ว่าเร็วๆนี้หรือเปล่าแต่หนูพร้อมแล้ว
แรงมากเลยน
คนลุกคนลุก
หนูพร้อมแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะให้เจ้าตัวลงมาตอบให้ละกัน
อ๋อ
อ่า อ่ะเลิศเลิศเลิศ
คือต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าอะใครเข้ามาดูแล้วนะคะกดแชร์วนไปเดี๋ยวขออนุญาตนะใครแชร์แล้วนะคะแล้วก็คอมเมนต์มา
ค่ะ
อยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวขออนุญาตถามแทนคนดูทางบ้าน
อุ้ย
แต่ที่แน่ตอนนี้เจ้าตัวบอกแล้วนะว่าพร้อมแล้วอยู่ที่ว่า
เขาจะมาเมื่อไหร่
ขันหมากจะออกมาเมื่อไหร่นะคะ
ถ้าขันหมากไม่มาหนูไปขอเองได้ไหมคะ
ว้าย
นี่พี่เพิ่งรู้นะว่าพี่มาครั้งแรกเนี่ยพี่เพิ่งรู้ว่าบ้านเจนนี่กับลิลลี่ติดกัน
ติดกันค่ะเพราะว่า
เหมาะเหมาะเจนนี่คือไม่เป็นไรเราขอเองได้เพราะได้หมดสดชื่น
คือแบบ
เอ
อยู่แล้ว
อไม่ใช่พี่คือตกหนูอยู่กับลิลลี่มาตั้งแต่เกิดเลยแล้วเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วพอรู้ว่าน้องจะซื้อบ้านตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าพอรู้ว่าซื้อหลังบ้านเราก็โอเคเพราะว่ายังไงเราก็เดินไปหากันได้ค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แต่ก็ห่วงแหละพี่ห่วงกลัวใครจะมาจีบกลัวใครจะมาหลอกน้องอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
อื
คำถามต่อไปคำถามนี้จะแรงขึ้นคำถามนี้จะมีเลเวลนะคะพี่จี
ม หน้าแดงมาก อ่ะเริ่ม
ค่ะ
แรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้เรามาจากมัทนา
ค่ะ
เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความรักเป็น
พัฒนาคืออะไรคะ
เขาเรียกว่ามัทนาคือนางในวรรณคดี
เป็นนางในวรรณคด
อ่
ี
ที่ใน1ปีเนี่ยจะออกมาได้แค่ครั้งเดียว
า ตอน
ค่ะ
นะ
วันพระจันทร์เต็มดวง
ใช
พระจันทร์เต็มดวงคือก
เอ
่
ลายร่างเป็นมนุษย์มาให้ชายหลงรักนะ
อ
ค่ะ
คะดังนั้นใครเข้ามาแล้วนะคะตอบเอาคำถามขอคำถามนี้ 1,000 ขอเนี้ยโอน 1,000 เลยนะถ้าใครตอบได้วันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ชื่อว่าอะไรใครตอบได้ขออนุญาต้โอนให้เลย
เฮ ย
โอ้
1,000
แอนนา
ยแม่มาปุ๊บแม่โอนปั๊บนะคะทุกคน
ใครตอบได้ว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์อะไรโอน 1,000 บาท
ง่ายมาก
ตอนนี้จะ 14,000 ละ
ว้าว
ถ้าคนดูครบ 15,000 จะถามฟุกกับลิลลี่
โอ้
เมื่อกี้นะลิลลี่โบกหน้าน้องแบบว่าโอ้โห
พี่คือหนูห่วงน้องมากนะแต่วันนี้หนูก็ยอมให้เขาทาด้วยกันนะดูสิ
ค่ะ โอ
แต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าอยู่ภายใต้สายตาของผู้ใหญ่
้ ของผู้ใหญ่เนาะเออน่ารักเลย
ใช่ค่ะไม่รู้เหมือนกันว่านอกสายตาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะคุณฟุ๊ก
ความรักเป็นเรื่องไม่ผิด
ค่ะแม่
แต่เดี๋ยวเราจะถามว่าเขารักกันหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้ แรง
ฉันกรี๊ดค่ะฉันกรี๊ด
แรงมาแรงมา
แรงแล้ว
แรงมาก
แต่ขอคนดู 15,000 เดี๋ยวจะถามให้ว่าตกลงเขารักกันหรือว่าเขาเป็นคู่จิ้นเขาเป็น
อ๋อเป็นแค่ในจอนอกจอเป็นยังไงหรือเปล่าเงี้ยนาใช่ปะ
อะไรกัน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเวลาพี่ถามใครในรายการเนี่ยพี่จะบอกว่า ทำตามพี่นะคะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ว้ามากเลยอ่ะ
ขอสาบานว่า
ไม่ได้
เคยดูปัญหาบท8ไหม
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องพี่พูดเล่น
พี่กลัวอะไรเหรอ
มา ข้าพเจ้าขอสาบานว่า
ไม่ได้
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะปัญหาบท8ไม่ได้
อ่ะงั้นให้ฟุกพูด
ไม่ได้
ไม่ต้องสาบานลูกตอบแบบตรงไปตรงมาและจริงใจก็พอ น้องฟุกคะใน
อือฮึ
ครับผม
สายตาของน้องฟุกน้องลิลลี่สวยจงบรรยายความสวยของน้องลิลลี่
ไม่มีอ่ะ
ลิลลี่อยู่นิ่งๆลูกนิ่งๆเดี๋ยวพี่ให้ฟุกพูดก่อน
นี่ น้องก็เป็นคนที่น่ารักครับ
อื
เวลาอยู่ด้วยก็
ม
จริงไหมจริงไหมนี่
จริงจริงครับพี่เวลาอยู่ด้วยก็มีความสุขครับ เป็นกำลังใจเวลาหลังเลิกงานแล้วก็ให้
อ๋
ยิ้มได้
แล้วชอบเขาไหมอ่ะ
อให้เลย
ก็ <coughs>
เออเออเก่งใจพี่สาว
ชอบครับ
คนรู้ค่ะคนรู้
แรงมากเลยนะนิ้วแรงมากเลยนะ
แม่ ค่ะต่อเลยค่ะแม่ ยอมแล้ว
ที่บอกแล้วว่าให้บรรยายความงามในสายตาของ
ช่วยตรงไหนอ่ะ
ฟุกเนี่ยลิลลี่สวยแบบไหนสวยยังไงดูแล้วทำไมถึงมองว่าเขาสวย
ตรงนั้น อ๋อในความงามของน้องปุ๊กที่มองลิลลี่อ่ะสวยแบบไหน
เออ
ก็คือน้องเขาสวยเป็นในแบบของเขาครับน้องเขาน่ารักครับ
อ๋อ
ตรงไหน
ก็
ทุกตรง
เขาจะว่าตรงไหนมา
เขาให้ระบุแล้วนะนี่เขาผู้หญิงเขาพูดอย่างนี้แสดงว่าให้เราระ
ตรง ขอโทษ
บุให้มันชัดเจนหน่อย
ตรงนี้
ทำไมแกจีบน้องฉันที่น้องฉันหน้าผากใหญ่หรือยังไง
เม่น เม่น
น้องเขาน่ารักมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ตัวเล็ก
ตอนนี้คนดู 14,500 คนถ้าคนดูครบ 17,000 จะถามคำถามที่หนักกว่านี้แรงกว่านี้
อุ้ย
exclusive มากกว่านี้นะ
ต่อไปถามลิลลี่บ้าง
เอาแล้ว
นะคะ จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อฟุกคนเดียวนี้จริงไหม
มองหน้าพี่สาวนะ
จะเลิกคุยเลยไหมทั้งอำเภอเพื่อฟลุกคนเดียว
เซรั่มก็น่าใช้
ก็ ทุกอย่างหนูในความคิดของหนูหนูคิดว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะถ้าตอนนี้เลยมันก็ไม่ใช่แต่ก็ต้องดูไปเรื่อย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดารา
เออตอบได้ดีตอบ
ตอบ
ตอบม
ได้ดี
ดาราม
งลง
นางงาม
าก
ตอบมงลงอ่ะ
ปะเนี่ยเออ
ยังไงพี่จี
ตอบมงลงนะ
ยังไง
จริงๆจะบอกว่าการที่เรามีความรักในวัยเด็กไม่ผิดนะแล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วย
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยจะเร็วไปไหมน้องเขายังเด็กอยู่เลยอะเรื่องนี้ให้เจนนี่ตอบ
ค่ะ คือหนูอะจริงๆแล้วหนูรักลิลลี่มากมากจนแบบคือจริงๆไม่ว่าน้องจะเลือกใครในอนาคตอะหนูก็เคารพการตัดสินใจแต่ว่าตอนนี้อะหนูแค่รู้สึกว่าน้องยังเด็กอะค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือพอดูคิวงานดูคิวตารางเรียนแล้วเวลาจะพักผ่อนอย่างน้อยเลยแล้วถ้าน้องต้องเจียดเวลาไปคุยโทรศัพท์อีกต้องไปแบบไปวิดีโอคอลหากันกับใครสักคนอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าน้องจะมีเวลาพักผ่อนน้อยลงแล้วก็ คือจริงๆกับฟุก ก็ไม่ได้ติดอะไรแต่มันเป็นกฎของค่ายว่าแบบคนในค่ายห้ามจีบกันคือเราตัดปัญหาเรื่องหึงหวงออกไปไงพี่แต่ไม่รู้ว่าจะกันได้หรือเปล่า
อันนี้คนในค่ายห้ามจีบกันนี่เขาไม่ได้จีบกันใช่ไหมคะ
ก็ทำอะไรกันคะ
อันนี้ได้จีบกันบ้างไหมคะ
จีบไหมฟุก
อุ้ยสายตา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 ลิลลี่
อุ้ย
พูดได้ไหมล่ะพี่จี้พูดได้ไหมล่ะ
สายตาลิลลี่ สายตาลิลลี่นะ
ได้ไหม แล้ว
สายตาลิลลี่
วันแรกที่หนูได้รู้ความจริงคือฟุกเนี่ยเราจะมีแชทกลุ่มบริษัทกับแชทส่วนตัวแล้วฟุกเนี่ยส่งผิดแชทเข้ามาว่าน้องทำงานเหนื่อยไหม
โปะ โปะแตก
เอาเรื่องจริงเหรอเนี่ยจริงไหม
ครับ
ส่งไปถามว่า
น้องทำงานเหนื่อยไหมแล้วก็รีบยกเลิกข้อความแต่ว่ามันจะเด้งให้หนูเห็นก่อนด้านบนว่าฟุกส่งอะไรมาก็เลย
น้องทำงานเหนื่อยไหม
อ่าโปะแตกหนึ่ง
แบบ แม่ก็เห็นทุกคนเห็นแล้วแบบเฮ้ย
ๆพี่เจนเห็นไม่เท่าไหร่ไม่เห็น
แม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะถามคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าว่า ถ้าใครคิดว่าน้องฟลุกนะคะกับน้องลิลลี่แบบเนี้ย feel เนี้ยน่ารักไม่ผิดกดไลค์มา
อุ้ย
อ่า
feel นี้น่ารักไม่ผิดเป็นอะไรที่แบบน่ารักโอเค
เป็นแบบ puppy love นะ
กดไลค์มาจะดูว่าคนดูเชียร์แค่ไหน
โหยแม่
เขา
แรงมะ
อ๋อ
แรงมากเอาดีๆมันอยู่ไก
พี่ครับ เขาบอกว่าเสียงเบาเพราะว่าอันนี้มัน
อยู่ไ
ลไปไหม
ไม่ใช่ครับ
กล
ไม่ได้ยินเสียงนะฮะ
ไอตัวนี้มันไปล็อกตัวกดเสียงตัวลดเสียง
อ๋อ
อ๋อขยับขอกันขยับอีกนิดนึง
อ๋อ ยับไปไหน
โอเคแล้วก็
เดี๋ยวเปิดเสียงเพิ่มนะคะ
โอเคครับสุดแล้ว
อ่ะโอเค
โอเค
น่าจะได้ยินแล้ว
นะได้ยินไหมได้ยินไหม
ตอนนี้กรีดการ์ดกันใหญ่เลยนะกรีดการ์ดกันใหญ่เดี๋ยวขออนุญาตนะปักหมุดให้หน่อยนะคะว่าใครได้รางวัล 1,000 บาทนะเดี๋ยวจะปักให้เลยใครได้นะเดี๋ยวทัก inbox มาเดี๋ยวโอนให้เลยนะคะ 1,000 นะคะ
มีคนบอกว่าเขินแทน
อ่ะ
เขินแทนนะจะหมอนขาดแล้ว
คำถามสุดท้ายแล้วกันคำถามสุดท้ายก่อนที่พี่จะไป
ฮะ ค่ะแม่
ถามคำเดียวเลยนะ
ว่า
คำถามนี้ขออนุญาตถามฟลุ๊ค
ครับว้าย
อุ๊ยอันนี้แรงอ่ะ
พูดได้ไหมล่ะพี่เจ
รักจริงหวังแต่ง หรือว่า คบดูใจแค่ชั่วคราวเผินๆไม่ได้จริงจัง
โอ้ยหน้าหามโหด
ถ้าคบได้ก็รักจริงหวังแต่งจริงจังครับ
ผู้ชายออกตัวแรงมากเลยนะ
หนูไม่เคย
ตอบโดนใจตอบโดนใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ตอนนี้ขาลิลลี่ลอยแล้วนะ
ขาลิลลี่ลอยแล้วค่ะ
ขาลิลลี่ไม่ติดพื้นแล้วนะคะตอนนี้
ที่ไขว้ไว้นี่คือแบบเดี๋ยวว่าเดี๋ยวดีดออกอะไรอย่างนี้
ขาน้องลอยขึ้นแล้วนะคะ
ละลอยเลย
พี่สาวกุมขมับอะแอนนา พี่สาวกุมขมับแล้วอะ
จริงๆจะบอกว่าไม่ สมัยเราอายุ13 14เราก็มีความรักไม่ผิดถ้า
อ่ะไม่ผิด
ค่ะ
ความรักความชอบอยู่ภายใต้สายตาของผู้ใหญ่อันนี้โอเค
ผู้ใหญ่
โอเค
ถูก
ครับแม่
นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้พี่นั่งไม่ติดแล้วนะฮะพี่ขออนุญาตลุกออกไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวใครตอบถูกนะว่าวันนี้นะฮะครีมที่นาถืออยู่ในมือนี้คืออะไรนะฮะคอมเมนต์มาเดี๋ยวปักหมุดให้แต่ถ้าไม่แชร์ไม่ได้นะแต่บอกก่อนว่าคนต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ย 5,000 จบแค่นั้นแหละ
โอ้ ย5,000เสียงปรบมือต้อนรับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
วันนี้พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่พี่มาหาดีว่า
ครับ โอ้ยขอบคุณ โอ้ยดีใจมากเลยมาถึงนี่
ดีใจค่ะ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมา
แต่ว่าอย่าว่าหนูแบบอย่างนู้นอย่างนี้เลยคือหนูอยากรู้มากทำไมถึงเกี่ยวกับมันธนา
ครับ มัทนาใช่ไหม
มัทนาใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คือ มัทนาเนี่ยทุกคนน่าจะได้ยินอยู่แล้วก็คือมาจากเรื่องมัทนาพาธาก็คือเป็นนางมัทนาที่เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วทีเนี้ยมีเทวดามาหลงรักแล้ว
ค่ะ
นางมัทนาไม่ได้รักตอบก็เลยโดนสาปให้มาเป็นกุหลาบ
เธอไปนี่ ค่ะ
อยู่ในป่าที่เมืองมนุษย์แบบเนี้ยครับแล้วในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง
สวยมาก ค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้นที่นางมัทนาจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องแสงจันทร์ซึ่งในครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์เนี่ยก็คือเป็น story ที่ นางมัทนาต้องแสงจันทร์ก็เลยกลายร่างเป็นมนุษย์ก็เลยเราก็เลยใส่มาในกระปุครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์นี้นั่นเอง
อ่า ครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์
ชื่อเพราะมากกล่องสวยเวอร์วัง
แสงจันทร์
ดู
ใช่กล่อง
อลังการ
หรูหราม
สวยมากเลย
มากนะครับ
าก
ใช
อ่ะ
่
ทุกคนมันดูเหมือนไม่ใช่300กว่าเนาะ
แล้ว คือ390แล้วส่งฟรีด้วยนะทุกคนแล้วก็ใช้ดีมากคือสัมผัสแรกก็คือคืนแรกหน้าตึงหน้าฉ่ำแบบ
ค่ะ แล้วชื่อกุหลาบอาบแสงจันทร์สำหรับหนูไม่เท่าไหร่ตัวเซรั่มชื่อว่าอะไรนะคะ
สุดๆเลย หยดกุหลาบนางฟ้าจ้
โอ้
เอ
เอ
าโอ
อ้
ย
อ
ยยัง
นะครับ
ไม่ใช่นางฟ้าใช้ได้หรือเปล่
หวานอ่ะ
ไม่
า
ไม่
ใช่
ไม่ใช่นางฟ้าใช้ได้ไหมใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
จะบอกว่าตัวนี้ดังใน TikTok มาก
หนูเคยเห็น
มาก
ดังเพราะหน้านี้เลย <laughs> นี่หน้าเจ้าของแบรนด์หน้าสดนะครับหน้าสดเนาะ
อันนี้เป็นเจ้าของ
ก็คือพี่
หน้าสด
แบรนด์
ใช้ของตัวเอง
ประมาณนั้น
ใช่ใช้เองก็คือมีแต่คนถามว่าทำไมใช้อะไรหน้าใสขนาดนี้
ด้วย นี่ทุกคนต้องดูใกล้ๆนะคะหน้าเนียนมาก
นะครับคือถ้าใครทุกคนเล่น TikTok น่าจะเห็นหน้าอาร์มบ่อยเนาะก็คือรีวิวเองใช้เองเพราะว่าตัวเนี้ยเรื่องปราบสิวสิวหัวช้างสิวหนองสิวตันสิวแพ้สารทุกสิวสารพัดสิวจัดการเอาอยู่ยิ่งแบบวัยรุ่นนะราคา290บาทส่งฟรีอ่ะคือซื้อง่ายแล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เดือน2เดือนเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือดีมากอ่ะ
อันนี้ยอมรับพี่อาร์มคือเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าขายแบบผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแต่เจ้าของแบรนด์ก็ต้องผอมให้ลูกค้าเห็นจริง
ถูกต้อง
แล้วอันนี้คือขายครีมบำรุง
ดูดิพี่เขา
อ่ะเดี๋ยว
หน้า
นู่นพี่เขาให้ดูแล้วอ่ะ
ดูหน้าพี่อาร์ม
ให้ดูใกล้ๆเนาะ
หน้าพี่อาร์มใสมาก
อืม
อุ้ย
อันนี้คือหน้าจริงเนาะหน้าจริง
หน้าจริง ทุกคนฟุกคุณต้องใช้แล้วนะหน้าพี่
<laughs> หน้าจริง คือ
ดู
เขาไม่มีสิวเลย
นั่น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 
ใช่คือแบบ ผมติดใจ
ห
ห
ให้ดู ใช่เซ
อม
อม
รั่มคือเนื้อดีมาก
กลิ่นละมุน
อุ้ย
ดีมาก
หอมรู้ดูเพลงมากอ่ะ
แล้วคืออันเนี้ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์เองสอนงานเองคือเปิดบิลไม่แพงด้วยอย่างครีมเนี่ยเปิดบิล
ค่ะ เปิดบิลเริ่มต้นที่
5กระปุกเท่านั้นเอง 1,450 บาทส่งฟรีไปด้วย
เอาจริงๆ5กระปุกอะหนูว่าของยังไม่ถึงมืออาจจะขายหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่าราคาแค่390
ใช่
บาทเปิดบิล5กระปุกส่งฟรีไหมคะ
ถูกส่งฟรีด้วย
ส่งฟรี
แล้วก็
เลิศ
เปิดบิลครีม5ใช่ปะแถมฟรีกันแดดอีก10ซองอ่ะ
ค่ะ
ถูก
5 แถม
โอ้โห
ต้อง
10
เป็นกันแดดที่มีชื่อว่า
เลิศ สุริยันจันทราเนาะ
นี่ก็มีชื่อแบบโอ้โหอลังการ
กันแดดก็เวอร์วังอลังการเนาะ
การมาก
เอาแล้วถ้าหนูอยากได้เป็นเซตล่ะคะ
ถ้าเป็นเซ็ตถูกๆเลยนะซื้อครีมคู่กับเซรั่ม
อ่ะฮะ
แถมฟรีกันแดดอย่างละ1ซองใช่ไหมใช่4ชิ้นเนี้ยราคาเพียงแค่649บาทส่งฟรีไปเลย
แถมฟรีกันแดดอีก ค่ะ
คือแบบใกล้ปีใหม่แล้วจะบอกน้องๆแบบนี้ว่าใกล้ปีใหม่ซื้อไปให้แม่คนละเซต
649
แม่จะแบบแม่จะรักแม่จะหลงมากเพราะว่าตัวครีมเนี่ยตัวเซรั่มเรื่องฝ้าเรื่องกระจุดด่างดำบอกเลยว่าเอาอยู่คนที่เป็นฝ้าหนาๆฝ้าจางๆคือแบบฝ้าหายเลยนะแล้วก็พวกคนที่เป็นสิวก็ยุบตั้งแต่คืนแรกคือชัดเจน
ค่ะ ก็คือว่าถ้าใครยังไม่มีครีมหน้าใช้คือมาแบรนด์นี้แบรนด์เดียวจบไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมบำรุงแล้วก็กันแดด
ถูก ใช่
ถูกต้อง
โอ้โหทุกคนราคาหลักร้อย
และสำหรับคนที่แบบว่าดีขนาดเนี้ยเขามีแบบเป็นตัวถงตัวแทนไหมมีการตลาดรับรองไหมอันนี้ต้องให้เจ้าของแบรนด์เขา
อ่าอ่าอ่า
ใช่
พูดถ้าสนใจอยากขายบ้างอะไรเงี้ย
คือ
ค่ะ
เออ
เซรั่มเปิดบิล10ขวด 1,200 เหลือขวดละ120บาท
1,200 ถูก
ถูกแค่นอ
<laughs> ปกติ290ส่งฟรีเอาไปเลย10ขวด 1,200
1,200
โอ้โห
สอง
อ่ะเฉพาะคนที่เอาแบบนี้ทักตัวแทนที่คอมเมนต์ฝากร้าน
กำไร
อุ้ยกำไรดีนะแม่
อยู่ อาร์มให้โปรพิเศษปกติ
ดีมาก
10ขวด1,200เซรั่มใช่ปะมีค่าส่ง
แล้วถ้าไม่เคยขายออนไลน์เลยพี่ train ให้ไหม
เทนถ้าทักมาสมัครวันเนี้ยพี่ให้ตัวแทนส่งให้ฟรี10ขวด1,200ไม่คิดค่าส่งเลย
ไม่คิดค่าส่ง
ใช่
อุ้ย
ด้วย
ไม่คิดค่าส่งเลย
แล้วบอกตัวแทนทุกคนว่า
800 กำไร
มาจากไลฟ์สดเจนนี่อ่ะอันนี้โปรเฉพาะวันนี้คืนนี้เท่านั้นนะ
เฉพาะบอกมาเลยว่ามาจากไลฟ์สดเจนนี่
วันนี้เลยบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนนี่เอาไปเลย10ขวด1,200
โอ้
โอ้
โอ้ เอาไปเลยเอาไปเลย
ตบมือ
1,200ส่งฟรี
1,200ส่งฟรี
แม่มันถูกมากและกำไรจุกมาก
ใช่ แล้วได้บัตรตัวแทนเข้ากลุ่มสอนงานสอนยิงโฆษณาสอนยิง
ถูก
พี่คะปกติแล้วการไป train สอนงานขายออนไลน์เขาจะมีคอร์สคิดเป็นราคานะ
TikTok สารพัดสอน ใช่
แล้วอันนี้คือคิดไหม
อันนี้พี่สอนให้ฟรีไม่คิด
ฟรี ถูกต้อง
พรุ่งนี้พี่สอน TikTok 120 คนสอนเองสอนยิง
ใน TikTok
ถูกต้อง
โฆษณาใน TikTok ใช่ถ้าน้องๆคนไหนอยากเอาไปขายใน
เหรอคะ เลิศ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พี่มีสอนการตลาดใน TikTok ด้วย
ค่ะ
มาสมัครตัวแทนกันเยอะๆบอก คือวันหนึ่งขายแค่ขวดเดียวเอาจริงๆเปิดบิลอะ
ถูก
อ่าฮะ
ขั้นต่ำ120กำไร170บาทวันหนึ่งขายขวดเดียวก็มีเงินกินข้าวเย็นแล้วจริง
คุ้มแล้วไม่ ใช่พี่ไม่ต้องออกจากบ้านฝนตกโควิดอะไรก็ขายได้
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ไหมสุดยอดมากทุกคนแค่120บาทขาย200บาทใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้อง
กำไร10 ขวดอุ้ย290
290 290ส่งฟรีขวดเนี้ย
เอาดีๆกำไรเยอะมาก
กำไรเยอะมากใช่คือที่นี่ให้กำไรเยอะนะครับเนาะ
กำไรเยอะมาก ถูกต้อง
แล้วเราจะแจก5,000กันยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วเรา
อุ้ย
เอาต้องแจกเงินดิแจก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 นะ
มาแจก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 
พี่อาร์ม
แจก
มา
จะโอนแล้ว
เราจะมาแจกกันค่ะ
สายเปย์ขนาดไหนทุกคนดูนะ
อ่ะ
สายเปย์สายเปย์
ขอมือถือมาโอนเงินเลยเอออ่ะ
อ้ายขอมือถือโอนเลยนะคะ
โอนเลย
ชอบชอบชอบพี่
ชอบพี่เขา
มา
สาว
อ่ะ
เอาแจกง่ายๆเลยโอนไวๆฉับไว5,000รวดอะไรอย่างเงี้ยเอา
โอเค
อ๋อ
โอ้โห
มา
ขับรถมานครนะคะมารับได้เลยค่ะ
โอ้ยแม่มันง่ายมากอันนั้นง่ายมากต้องนั่งรถตั๋วเครื่องบิน
โอ้ย
3,000 มารับเงิน 1,000 บาท
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่
มาค่ะ โอเคตอนนี้มีคนตอบชื่อถูกแล้วแม่เอายังไงดีให้เลยไหมคะ
อ่ะ
ปักหมุดเมื่อกี้พี่แอนนาไว้ปักหมุดคุณถูก
เจนนี่ปักหมุดเลย
เลือกเลย
เดี๋ยวหนู
เจน
ปัก
ปักเลยนะ
นี่ปักหมุดเลยค่ะ
หมุดเลยแล้วก็ปักหมุดใครคนไหนได้ให้ทัก inbox เจนนี่ดีไหม
คำถาม
เนาะ
หนูปักเลยนะ
อ่ะ
หนูปักเลย
คนแรก
ปักทีละคนแล้วก็ปัก5คนรวด
โอเคแล้วหนูก็แคปไว้แล้วก็ให้
ปักทีละคนอ่ะแล้วก็แคปไว้
ทักเพจมาตอนนี้เลยส่งเลขบัญชีมาเลยอุ้ย
ใช่
ถูกต้อง
สายเปย์มากแม่
ขายเป
แสดงว่าใครเป็นตัวแทนแบรนด์นี้เนี่ย
รวดเร็ว โอ้ยเปไม่หยุดที่เนี่ยจะบอกว่าเนี่ยแค่โพสต์ขายทุกวันมีการบ้านให้ทำ
เจนนี่ปักโชว์คน
ค่ะคนแรกหนูปักหมุดแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะกับชายน้อง11ดาวค่ะ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ย 1,000
ชายน้อง11ดาว
แม่เขาบอกว่าชื่อครีมมัทนาแล้วก็ครีมเซรั่มกุหลาบอาบแสงจันทร์
อ่ะพูดได้ทีพูดได้ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถูก
ไอ้
อุ้ย
เซรั่มกุหลาบอับสมจันทร์ไม่ใช่นะ
ต้อง
ไม่ใช่ครีมมัทนาครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์
อ๋อ
อ่ะถูก
เพราะว่าพี่แอนนาทิ้งคำถามไว้ว่าครีมชื่อครีมอะไรตอบถูกไหมคะ
อืม
เขาชื่อชายอะไรนะคะ
ถูกต้อง
ชายน้อง11ดาว
ได้เนาะ
11ดาวคืออะไรแม่
11ดาวคืออะไรลูก
ล่าแต้มเหรอ
11ดาวคืออะไรลูก
ชายน้อง11ดาวทักเพจมาตอนนี้เลย
ดาว ทักมาเลยลูกแล้วรับไป
1,000 บา
1,000 บาท
ท
เก๋ตรงนั้นกับแบรนด์นี้กับแบรนด์ที่มีชื่อว่ามัทนานะคะ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นเซรั่ม
เลิศ เลิศเลิศ
อ่ะ
ตัวนี้เป็น
ครีม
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 อืมอ่ะ
มีกันแดดด้วย
คำถามที่สอง
ใช้คู่เดียวกันเนี่ยคือ
คำถามว่า
เลิศอ่ะเรามาคำถาม
กันแดด
อ่ะ
กันแดดของเรานะชื่อ
กันแดด แจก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 
คำถาม
ว่า
แจก
กันแดดอะไรเอ่ย
อุ้ย
กันแดดอะไร
เอแรงไล่รอบมากันแดดโคนี่ชื่อว่า
กันแดด
กันแดดคู่นี้ชื่อ
กันแดดอะไร
กันแดดเจนเอาฟุกตาเดียว
ว่ากันแดดอะไรเอ่ยซองนี้ชื่อกันแดดอะไรและอันนี้ชื่อกันแดดอะไร
ตอบมาเลยพร้อมกับกดแชร์ด้วย
ครับ
แค่ตอบชื่อกันแดดเองนะ
ตอบชื่อกันแดดเอง
ง่ายมากแม่ ง่ายมาก
ง่ายมาก
ใบให้เล็กๆเลยนะคะอ้าวตอบกันมาเลยค่ะ
ตอบมาเลยตอบมาเลย
พร้อมที่จะรับไป 1,000 บาทนะคะอ่ะน้องเจนนี่ปักหมุดเลยค่ะ
มาค่ะ
ใครที่จะเป็นผู้โชคดี
กำลังค่ะแม่ 5 4 3 2
3 2 1 มาเลขเดียว
ไม่
เลขใหญ่
มายัง
อยากให้พี่
มากเลย
ไม่เลย
นุ้มาอยู่กับเรา อยากให้มาอยู่กับเราเอามาค่ะย้ายมาเลย
ไม่ต้องกลับกรุงเทพเนาะวันเนี้ย
โอ้ยตายนอนนี่เลยค่ะ
อุ้ยคอมเมนต์น่าจะเบียดกันเยอะมาก
แต่เดินทางไกลมาก
อืม
อุ้ยมา
มา
มาใค
แจกกันง่ายๆอย่างนี้แหละ
รได้วะสัน
วาสัน
บอ
วะส
มา
กว่าซ่า
ว่า
ัน
น
มีค่ะคุณแจมนะคะ
ไปอีก
คุณแจม
ที่หนูปักหมุดนะคะป้าแจ